สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศรีบานะครับ พี่น้องครับวันนี้จะขอนำคำเทศนาต่อจากเมื่อวานนี้ให้กับพี่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเรียนเชิญครับ
ในที่สุดแล้วการที่เรารับฟังอย่างนี้มีวินัยนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนจะนำไปสู่มาตรฐานความบริสุทธิ์ของพระเจ้า ที่มีในชีวิตของเรานั่นคือ คนฉลาดจะ มุ่งไปสู่มาตรฐานแห่งความบริสุทธิ์ครับ ประการที่ห้าครับหากอยากจะมีปัญญานั้น เราจะต้องดำเนินในความรักไม่ใช่ความเกลียดชัง ถ้าชีวิตของเรานะอยากจะมีปัญญานะต้องให้ชีวิตของเราเติมเต็มด้วยความรักชีวิตของเราต้องอุดมไปด้วยความรักนะครับพระคัมภีร์บอกว่าความเกลียดชังเร้าให้เกิดการวิวาทแต่ความรักให้อภัยการละเมิดทุกอย่าง ความรักคือการให้อภัยนะครับ ความรักคือการเชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ ความรักคือไม่จดจำความผิดของคนอื่น ฉะนั้นความรักเนี่ยเป็น มูลฐานเหมือนกันเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของคริสเตียนอย่างหนึ่งด้วย ฉะนั้นเรารู้นะครับว่าบาปมูลฐานบาปพื้นฐานนะครับคือความหยิ่งยโสแต่ว่าในทางกลับกันชีวิตของเราจะต้องตั้งอยู่บนความรักที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้า หลายคนบอกว่าเราจะรักได้ยังไงครับรักแบบพระเจ้า คำตอบก็คือว่าเราต้องรับความรักของพระเจ้าก่อน เราถึงจะสามารถรักคนอื่นได้ ฉะนั้นคนฉลาดนะครับดำเนินอยู่ในความรักคนที่มีสติปัญญานะครับเขาจะมีความ รัก มีประสบการณ์ความรักที่เขาได้รับจากพระเจ้าอย่างแท้จริง ชีวิต เมื่อเรามีความรักที่มาจากพระเจ้าเติมเต็มชีวิตมันก็ไม่มีที่ว่างสำหรับความเกลียดชัง พี่น้องจำไว้นะครับถ้าเรามีการเติมเต็มด้วยความรักที่มาจากพระเจ้า หัวใจของเราชีวิตของเราก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับความเกลียดชังอีกต่อไป พระคัมภีร์นั้นบรรยายถึงความรักของพระเจ้าที่ลึกซึ้งมากกว่ามหาสมุทร และพระคัมภีร์ก็บรรยายถึงความชีวิตของเราเหมือนกับเป็นภาชนะเป็นเหมือนกับภาชนะดินเผาแล้วหม้อดินนะครับลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราเท น้ำทั้งมหาสมุทรลงไปในหม้อดินอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อหม้อดินเต็มไปด้วยน้ำทะเลมันก็จะล้นออกมาล้นออกมาล้นออกมามันไม่มีทางที่หม้อดินจะไม่ล้นหรือภาชนะนั้นจะไม่ล้นทำนองเดียวกันครับเมื่อเราประสบกับความรักที่ เต็มขนาดที่มาจากพระเจ้าอย่างแท้จริงเหมือนกับเรามีน้ำในมหาสมุทรทั้งทั้งหมดเลยอยู่ในชีวิตของเรามันก็จะล้นไหลออกจากชีวิตของเราพี่น้องคิดถึงภาพนี้นะครับ คนอื่นก็จะรู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นเข้าไปในตัวเราและเมื่อความรักของพระเจ้าเข้าไปในตัวเราพี่น้องครับมันจะล้นไหลออกมาความรักจะล้นไหลออกมาการให้อภัยจะเกิดขึ้น นะครับความเกลียดชังจะถูกแทนที่ และความขุ่นเคืองความผิดพ้องหมองใจกันก็จะออกไป ประการที่หกครับ หากอยากจะมีปัญญา เราจะต้องระวังรักษาใจของเรารอบด้านเพราะว่าชีวิตนั้นเริ่มออกมาจากใจ การระวังรักษาใจเพราะใจของเราคือบ่อกเกิดแห่งชีวิตทุกอย่าง นะครับพระวจนะของพระเจ้าว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำนั้นออกมาจากใจครับ ทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยออกมาจากใจข้างในของเราเพราะฉะนั้นมันปิดกั้นไม่ได้นะ ใส่หน้ากากเข้าหากันมีวันหนึ่งเราก็จะรู้นะครับเราหวังร้ายต่อกันในใจเนี่ยนะครับวันหนึ่งเขาก็จะรู้หัวใจของเรานะได้รับอิทธิพลจากสิ่งที่เราดูดซับไว้ในตัวของเรา สิ่งที่ดูดซับความสนใจของเราสิ่งที่ให้เราเราให้ความสนใจมากๆถูกซึมซับเข้ามาถ้าเราให้ความสนใจสิ่งที่เป็นมลทินมลทินก็จะซึมซับเข้ามาในหัวใจของเราในชีวิตของเราแต่ถ้าเราซึมซับความบริสุทธิ์ซึมซับพระวจนะของพระเจ้าซึมซับความดีงามที่มาจากพระเจ้า ชีวิตของเราก็จะล้นออกมา สิ่งที่ล้นออกมาก็คือ ความบริสุทธิ์ความดีงามของพระเจ้าความรักของพระเจ้านั่นเอง ฉะนั้นเราจึงต้องระมัดระวังนะครับเฝ้าดูแลจิตใจของเราเฝ้าดูแลหัวใจของเรานะครับว่าสิ่งที่ กระทบและมีผลต่อชีวิตของเราในด้านลบคืออะไรขอพระเจ้าหยิบยกสิ่งเหล่านั้นออกไปครับเราต้องใช้เวลาในการที่เราจะสำรวจชีวิตของเราในแต่ละวันแต่ละวัน เพื่อที่ว่าเวลาต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะใช้ในการที่จะดูชีวิตของเราเราจะต้องเปลี่ยนความคิดของเราเปลี่ยนคำพูดของเราเปลี่ยนมุมมองของเราเปลี่ยนทัศนคติของเราที่มีต่อสิ่งต่าง และการเปลี่ยนนี้ครับเป็นการเปลี่ยนจากภายในสู่ภายนอก เพราะฉะนั้นของพระเจ้าบอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วนี่แหละสิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไป และเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นนั่นคือชีวิตที่ใหม่ที่เราพบทุกวันในพระเยซูนะครับ เป็นชีวิตใหม่ที่พระเจ้าสร้างเราใหม่ทุกวันทุกวันไม่ว่าเราจะอายุมากขนาดไหนก็ตาม ไม่ว่าเราจะ หนุ่มสาวหรืออนุชนเด็กวัยไหนก็ตามถ้าเรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้ามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตของเรานะครับเรา พระวิญญาณจะรักษาใจของเราและการรักษาใจของเราก็คือระวังระมัดระวังทุกด้านครับทุกด้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสำรวจว่าทุกด้านเนี่ยตรงไหนที่เป็นด้านที่อ่อนแอเราจะต้องปรับปรุงพัฒนาครับตรงไหนที่เรา ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างแล้วไม่ชอบพระทัยของพระเจ้าไม่ถูกต้องเราก็ปรับปรุงปรับปรุงในทุกด้านก็คือรายละเอียดทั้งสิ้น เราต้องตรวจสอบในสิ่งที่เราให้ความสนใจในทุกๆวันว่าเราสนใจอะไร เราสนใจในเรื่องของพระเจ้ามากน้อยแค่ไหน เรามีชีวิตที่ผูกพันอยู่กับความคิดในเรื่องพระเจ้ามากน้อยแค่ไหนแต่ละวัน ประการสุดท้ายครับหากอยากมีปัญญานั้นแผนการของเราถูกกำหนดโดยพระเจ้าเราต้องมอบแผนการของเราไว้กับพระเจ้า นะครับแผนการของเราถูกกำหนดโดยพระเจ้าไม่ใช่ตัวเราเองนะครับพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่สิบหกข้อที่เก้าบอกว่าใจของมนุษย์กะแผนงานของเขา คำว่ากะเนี่ยมีความหมายว่าวางแผนนะครับ planning แต่พระยาเวห์ทรงนำย่างเท้าของเขา พระคัมภีร์สุภาษิตเนี่ยพูดหลายตอนทีเดียวนะครับจงวางใจในพระเจ้าใช่ไหมครับ จงมอบแผนงาน ดวงความคิดของท่านไว้กับพระเจ้าและพระเจ้าจะทรงกระทำให้สำเร็จ พระคัมภีร์ตอนนี้บอกว่าพระเจ้าจะทรงนำย่างเท้าของเขา ทรงนำนี่หมายถึงชี้ทางนะครับนำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ ทุกวันนี้เราขาดก็คือว่าเราขาดผู้นำ ในการตัดสินใจ แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะเป็นผู้นำเราพระเจ้าจะประทานสติปัญญาของเราเมื่อเรามอบแผนงานของเราไว้กับพระเจ้าของเรา บ่อยครั้งนะครับคนเราจะตั้งเป้าหมายตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวไม่ว่าเป็นเรื่องของการงานหรือแม้กระทั่งธุรกิจต่างๆแต่สิ่งที่สำคัญพอๆกับการตั้งเป้าหมายก็คือว่า อย่าตั้งเป้าหมายจากอารมณ์ครับ อย่าตั้งเป้าหมายจากอารมณ์ให้ตั้งเป้าหมายผ่านทางพระวจนะ และ การทรงนำของพระวิญญาณ หลายครั้งทีเดียวนะครับอารมณ์เนี่ยเข้ามากระทบกับ การตัดสินใจของเรา อารมณ์เข้ามากระทบกับการตั้งเป้าหมายชีวิตของเรา อย่าตั้งเป้าหมาย ผ่านอารมณ์จากอารมณ์แต่ตั้งเป้าหมายผ่านทางพระวจนะ ถามพระเจ้าไหมว่าพระองค์ต้องการให้เราตั้งเป้าหมายอะไร ในวันนี้ ในเดือนนี้ ในไตรมาสนี้ และในปีนี้พี่นะครับอีกไม่กี่วันนะครับ เราก็จะเข้าสู่ แอดเวนต์ก็คือเทศกาลหรือ ช่วงแห่งการรับเสด็จนะครับหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ปีใหม่ ฤดูกาลใหม่ พี่น้องครับ ให้เรามอบชีวิตของเราไว้กับพระเจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงที่ศิษยาภิบาลก็กำลังเตรียมตัวที่จะเชิญนักเทศว่าเราจะกำหนดว่านักเทศแต่ละท่านแต่ละท่านนะครับผู้รับใช้พระเจ้าที่จะมาเทศนานำประชากรพระเจ้าเป็นใครเป็นใคร เราวางแผนทั้งปี สิ่งที่เราต้องทำก็คือว่าเมื่อเราวางแผนแล้วเราอธิษฐานมอบแผนงานไว้กับพระเจ้าฉันใดฉันนั้นครับตารางงานของพี่น้องทุกท่าน วางแผนงานแล้วมอบให้กับพระเจ้าขอการทรงนำของพระองค์นี่ครับคือการ commit your work to him นะครับ commit your work to him เพราะฉะนั้น เมื่อเรามอบแผนงานไว้กับพระเจ้าแล้วแผนงานของเจ้าจะได้รับการสถาปนา การสถาปนานะครับก็คือ establish นะครับก็คือการวางไว้ในที่ที่มั่นคงโดยพระเจ้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรา พลาดเพราะอะไรครับเพราะเรา วางแผนตามความรู้สึกของตัวเองตามความคิดสติปัญญาของตัวเอง นะครับแต่พระคัมภีร์บอกว่าอย่าเป็นอย่างนั้นเลยขอให้เรามอบแผนงานไว้กับพระเจ้าและเมื่อเรามอบแผนงานพระเจ้าพระเจ้าจะเป็นผู้ทำให้สำเร็จพระเจ้าจะวางไว้อยู่ในที่ที่มั่นคง ครับ ต่อไปนี้เป็นภาคปฏิบัตินะครับ เพิ่มพีให้เราที่จะอดอาหารอธิษฐาน การอดอาหารอธิษฐานนั้นหมายความว่าการแยกตัวออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเฉพาะอาหารครับ ในขณะที่เราใช้เวลาในการสามัคคีธรรมกับพระเจ้า ฉะนั้น ช่วงนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยหันกลับมาดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ เรารู้จักคำว่า ไอ เอฟ นะครับ Intermittent Fasting ก็คือการที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยอดอาหารชั่วคราวเป็นบางมื้อ เพื่อที่จะให้เซลล์ในร่างกายนะครับซ่อมแซมตัวเอง แล้ว คนที่ทำ ไอ เอฟ เนี่ยได้มี ผลทางการสำรวจนะครับทำการวิจัยมี research ว่าคนที่ทำ ไอ เอฟ อย่างเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเขาจะมีชีวิตที่ยืนยาวมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ฉะนั้น เรื่องของการอดอาหารอธิษฐานเนี่ยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งร่างกายจิตใจจิตวิญญาณครับ เพราะฉะนั้นการอดอาหารอธิษฐานเนี่ยนะครับผมอยากจะหนุนใจพี่น้องครับว่า เป็นการที่เราแยกตัวเองออกจากสิ่งต่างๆในการที่เราแสวงหาพระเจ้าโดยเฉพาะยิ่งอาหารนะครับอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่ เรียกว่าความจำเป็นในขณะเดียวกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ล่อลวงเราได้นะครับนะเราอาจจะกินอาหารที่ไม่ดีเราอาจจะกินอาหารที่ไม่สะอาดอาจจะกินอาหารที่เป็นเป็นเอ่อเป็นโรคก่อเกิดโรคหลายสิ่งหลายอย่าง เมื่อเราพยายามที่จะอดอาหารนั้น เรากำลังใช้บางสิ่งบางอย่างที่เป็นของเรียกว่าเป็นผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือการ self control คือการควบคุมตนเองบังคับตนการรู้จักบังคับตนที่จะไม่กินของที่ไม่ดีด้วยจิตใจของเรา รับความเข้มแข็งที่มาจากพระเจ้า ผมเองนั้นก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้นะครับฉะนั้นผมอยากจะให้พี่น้องได้มีมีโอกาสมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ในการอดอาหารอธิษฐาน จะทำให้เราจะใช้เวลาสามัคคีธรรมกับพระเจ้ามากขึ้นนะครับ พูดคุยกับพระองค์อาศัย อธิษฐานอาศัยพระวิญญาณที่จะเป็นผู้ที่กำหนดเป้าหมายชีวิตของเรา กำหนดความปรารถนา กำหนดสิ่งที่เรียกว่าจำเป็นกับชีวิตของเรา เมื่อเราทำงานในโครงการหรือรับใช้พระเจ้าในโครงการบางอย่าง เราต้องตัดสินใจที่จะก้าวต่อไปหรือเปล่าให้เราอธิษฐาน อดอาหารครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะประทานหนทางและเปิดเผยความคิดของพระเจ้าให้กับเรา แล้วเราจะรู้ว่า ชัดเจนมากครับว่าพระเจ้าให้เราก้าวต่อไปอย่างไร นั่นคือคำอธิษฐาน เพิ่มพีอีกตอนหนึ่งครับในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกผมอยากจะนำมาสรุปในวันนี้ครับ ในทำนองเดียวกันพระวิญญาณก็ทรงช่วยเมื่อเราอ่อนกำลังด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าควรจะอธิษฐานขออะไรอย่างไร แต่พระวิญญาณทรงช่วยขอแทน ด้วยการคร่ำครวญซึ่งไม่อาจกล่าวเป็นถ้อยคำ พี่น้องครับ พระวิญญาณทรงช่วยเราเมื่อเราไม่รู้จะอธิษฐานอย่างไร เมื่อเราอ่อนแอทางฝ่ายวิญญาณเมื่อเราไม่มีกำลัง เมื่อเราจิตสลายจิตตก นะครับเราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าพระวิญญาณจะอธิษฐานแทนเราและช่วยเราเมื่อเราอ่อนกำลังในการอธิษฐาน พี่น้องครับโปรดจำไว้ว่าอย่าตัดสินใจ สิ่งใดๆที่สำคัญในชีวิตของเราโดยไม่ได้อธิษฐานขอการทรงนำนะครับ สิ่งนั้นจะช่วยให้เราถ้าเราอธิษฐานขอการทรงนำสิ่งนั้นจะช่วยเราไม่ให้เจอปัญหามากมายที่รออยู่ และเมื่อเราอธิษฐานทูลขอจากพระเจ้า มอบแผนงานของเราไว้กับพระเจ้า พระเจ้าจะวางเราไว้บนหนทางที่นำไปสู่ชัยชนะความสำเร็จครับ ขณะที่เราเตรียมตัวสำหรับอนาคตที่มาถึงจงมอบแผนการและเป้าหมายของเราไว้กับพระองค์ พระองค์จะทรงสถาปนาหนทางและความสำเร็จไว้ เป้าหมายของเราคืออะไรครับ นิมิต วิสัยทัศน์ที่เรามีอยู่คืออะไรครับ มอบสิ่งเหล่านั้นไว้กับพระองค์ และพระองค์จะทรงโปรดทำให้สำเร็จ พระเจ้าผู้ทรงเริ่มต้นการดีในชีวิตของท่านทั้งหลาย พระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จ มอบสิ่งเหล่านั้น หากเราอยากจะมีปัญญาเจ็ดข้อพี่น้องครับ สามารถดูใน YouTube เพื่อที่จะทบทวนได้นะครับ และสามารถที่จะแบ่งปันได้ใน เว็บไซต์ของโบสถ์ของเรา กดแชร์ กดไลค์นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รับพระพรเช่นเดียวกัน ขอพระเจ้าอวยพรให้เรามีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า
ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้น และมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง เพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์ รักพระองค์ และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์ ขอทรงโปรดนำพาชีวิตของข้าพงหลายในวันนี้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน และในการรับใช้พระองค์ ในการประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ด้วย กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้อยู่ในความรักพระคุณของพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
พบกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับ
ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ชีวิตข้าเป็นของพระองค์ สุดความคิดทั้งหัวใจให้พระองค์ เพื่อพระองค์ผู้เดียว ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเอง ไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์ พระองค์เป็นทุกทุกสิ่ง ทุกทุกอย่ อย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจพระองค์ทำทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็นของพระองค์ชีวิตข้าเป็นของพระองค์สิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ให้พระองค์เพื่อพระองค์ผู้เดียวชีวิตข้าเป็นของพระองค์สุดความคิดทั้งหัวใจให้พระองค์เพื่อพระองค์ผู้เดียวไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเองไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์พระองค์เป็นทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจพระองค์ทำทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็นของพระองค์ไม่มีอะไรที่ข้าเก็บไว้เพื่อตัวข้าเองไม่ว่าสิ่งใดข้าจะถวายให้กับพระองค์พระองค์เป็นทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างที่ข้าต้องการข้าไม่มีสิ่งตอบแทนใดๆนอกจากหัวใจพระองค์ทำทุกทุกสิ่งทุกทุกอย่างให้มีความหมายทำให้ข้าได้มาพบและได้มาเป็นของพระองค์ ค์